สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่พาพี่น้อง <laughs> เห็ดได้อยู่นะกินคือเก่าค่ะแดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องวังตัดดวงอาทิตย์โลด ฮ้อนแห้งฮ้อนแห้งค่ะ สิมาหาเก็บผักยอดผักกระเดาพี่น้อง เก็บยอดผักสะเดา ไปใส่ คั่วหนู <laughs> หาแนวสิทายกันพี่น้องอยากสิทายอีหยัง <laughs> โอ้ย สิคั่วหนู คั่วหนูสู่พี่น้องกินเอาคั่วหนูหน้ามือเสาอีพอเราได้หนูมาโตหนึ่งค่ะเราดักได้โตหนึ่ง เลยสิคั่วกิน ให้ผักกระเดาขมๆจักหน่อย ผักกระเดาตัวนี้ว่าขมดอกพี่น้อง ใส่ลายก็บ่ขม <laughs> ให้มันจะของข้อแข็งบ่ หนวดอ่อนๆ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ หาแนวสิเฮ็ดหาแนวสิ ทายกัน เฮ็ดแต่แนวอยู่แนวกินพี่น้องมันแรงค่ะ มันแห้งมันแรงแล้วว่ามีแนวสิหา หยอดอ่อนๆ นี่พี่น้องแห้งแล้งทุ่งไร่ทุ่งนา น้ำท่าก็แห้งเบิดแล้ว ไม่แนวสิหา หอนพี่น้องปะ ไปเฮ็ดไป คั่วหนูกินกันค่ะ แล้วผักกระเดาอ่อนๆยอดผักกระเดา สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีอีกรอบค่ะ มาเขาคั่วบ้านๆอีกคือเก่าค่ะวันนี้ หอนแห้ง ไฟกันเนาะค่ะ ใส่หยอดไอ้น้ำมันพืชจังหน่อยเนาะค่ะเพราะว่าหนูมันบ่มันเลย อันนี้จะเป็นพริกค่ะ พริกตะไคร้ ใส่พริกตะไคร้ตำไปผัดให้หอมก่อนเนาะค่ะ หนูสับเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาลงไปผัดเลยค่ะ ใส่ไปลงไปคั่วเติมน้ำค่ะอันนี้ น้ำมาให้หน่อย ปิดฝาไว้ให้หนูมันสุกก่อนเนาะค่ะ ใส่ ใบมะกรูดค่ะ ลงไป เดือดแล้วพี่น้องเดือดแล้วเราก็ปรุงเครื่องเลยค่ะ ใส่ผักลงไปเลยเนาะค่ะ ใส่ต้นหอมกับผักไอใบกะเพราค่ะ ลงไปคั่วให้หอมน้ำกันเลย หนูหน่อยมาตัวนึง <laughs> หนูลูกมัน เติมน้ำอีกเติมน้ำอีกจังหน่อยแล้วค่ะ ไว้จะสด <laughs> ทางบ้านเอิ้นขัวเด้พี่น้องแบบนี้เห็ดบ่คือกันเนาะค่ะเราแต่มอง หอมหอมพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อ อยากกินบ้านๆคั่วบ้านๆเห็นหงบ่บัว ปรุงเครื่องเลยพี่น้องน้ำปลาร้า แซ่บนัวขาดไม่ได้ ผงนัวค่ะ ใส่หลายสบายนะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่ใส่บ่แซ่บ รสดีค่ะนี่ เติมน้ำปลาจักหน่อยค่ะ โอ้ยพี่น้องโคตรหอมเลย หน้าตาแซ่บพี่น้องสีสันสุดยอดเลยค่ะแต่แซ่บค่ะหอมแห้ง ซิมเบิ่งรสชาติกันเนาะ โอ้ยพี่น้องแซ่บคักนัวนัว แซ่บแล้วพี่น้องนัวแล้ว ใส่ผักกะเดาลงไปเลยค่ะ ขมๆจังหน่อย จังแซ่บ รสชาติสะใจมากเลยค่ะพี่น้องเผ็ด <laughs> น้องมึงนะ แซ่บพี่น้องเดือดแล้วสุกแล้วค่ะมาที่นี่ คั่วหนูสูตรอีสานบ้านๆพี่น้องสูตรอีสานบ้านนา มากินนำกันเด้อค่ะ แซ่บบ่ค่ะพี่น้องคั่วหนูมาเด้อค่ะมาซดนำกัน คั่วหนูขมๆพี่น้อง <laughs> มาเด้อค่ะผู้ใดมาขมมากินทั้งนี้ มากินนำกันเด้อค่ะคั่วหนูได้กินบ้านๆแนวกินบ้านๆ หน้าตา หอมหอมค่ะแซ่บ มาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกัน ภูมิใจสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ล้างหน้าอย่าง
ไม่มาแล้ว
ล้างหน้า <laughs> มันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วพี่อ้อยสวัสดีไหม พี่น้องกินข้าวนำกันค่ะแนวกินเราวันนี้
ทีวีเล่นด้วย
นี่คั่วหนูพี่น้องไว้มือจังหน่อยเด้อค่ะมือจังหน่อยติดแต่ลาเฮียนมือจังหน่อย สีสันอาจสิบ่ดูบ่สวย <laughs> เพราะว่ามันอยู่แต่ลาเฮียนมันมืดเนาะพี่น้องโอ้ยภูมิใจ
น้ำคุณยักษ์ละ
อันนี้ทอดปลา ตำแจ่วพี่น้องอันนี้ แจ่วปลาร้า นะคะพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อเมนูบ้านๆแนวกินบ้านๆคั่วหนูแซ่บแซ่บพี่น้องกับเฒ่าพ่อ ภูมิใจ ขี่เครื่องบินบ่โลกลาดิครับเครื่องบินบ่
ใช่
โอ้ได้เครื่อง
แค่เครื่องบินล้มเลย
เหรอ แพรมาให้เครื่องบิน เครื่องบินมาจะใส่หลก
เอามาจากเขาส่งมา
ใครซื้อให้
พ่อมัด
เหรอขอบคุณพ่อมัดยัง
ค่ะพ่อมัดแล้ว
ขอบคุณจังไร
ครับ
ขอบคุณครับดีๆ
ขอบคุณครับ
พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อค่ะพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเด้อกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามค่ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องคลิปบ้านๆเนาะมื้อนี้บ่ได้กินให้เบิ่งเนาะพี่น้อง <laughs> บ๊ายบายค่ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายเด็กๆบ๊ายบาย
บาย ไม่บายไหวอ่ะ
โอ้ยแขวไหม